แย้วตื่นแย้วเด็กตื่นแย้ว ไปทำอาหารเช้ากันดีกว่า เยวเยว หนูต้องมาอยู่ในครัวกับอุมมีหนูจะได้หยิบของถูกว่าอะไรเขาเรียกว่าอะไรนะคะ น้องฟาน เราก็จะกินกันแบบนี้นะลูก ก็จะหยิบขนมปังเนี่ยจิ้มไปแบบนี้นะคะ จิ้มไปแบบนี้นะคะ เวลาเราหม่ำนะคะบิสมิลลาห์ อืมอร่อยมากน้องฟาน เดี๋ยวชงโอนตินนะ กับชงกาแฟดีกว่า น้องฟาน น้องฟานกินอะไรครับ โอนตินร้อนหรือว่าโอวันตินเย็น
โอวัลตินเย็นครับ
โอวันตินเย็นก็ไปเอาโอวัลตินกล่องมานะครับ วันนี้เราทาน กาแฟดำเพียวๆไม่ใส่น้ำตาลนะจ๊ะ ไม่ โอวันตินโอเมก้าสามหกเก้า
โอมีหนูไม่เรื่องอะไรจะมาเล่าให้ฟังโอมี
อ่ะเล่ามา
เรื่องนี้หนูไม่อยากเล่ามีเลยอะ
ทำไม
เออคือมีวันหนึ่งเชื่อชายคนนั้นเข้าป่าแล้วเรื่องก็จบ
อื้อหือกวนกวนแต่เช้ากวนแต่เช้า กวนแต่เช้า